เหลือเชื่อมากดวงราศีเมถุนปี 2025 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน รีบเช็คด่วน สิ่งที่ไม่คิดไม่คาดไม่ฝัน ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน เพราะหมอดูดังหลายสำนัก ต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ดวงจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ดวงจะพุ่งรุ่งแรง การเงินการงานจะราบรื่น อุปสรรคและปัญหาที่ค้างคา จะค่อยๆละลายหายสิ้นไป ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน ดวงจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี จากหนี้สินจะหมดไป เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลจะเข้ามาทดแทน ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะประสบความสำเร็จ หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตายังเด็ดในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สิ่งที่ท่านเคยคิดเคยปรารถนาไว้ จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หากท่านเข้ามาแล้วจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะในท้ายคลิปจะมีเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวง เสริมดวงชะตาบารมี และมีตัวเลขมงคล ให้ก่อนที่จะไปรับฟัง ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคจากคำทำนายนี้ และถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับคำเอาไว้ด้วยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงาน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่าน นั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที สิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สวัสดีค่ะทุกๆท่าน โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ดวงชะตาของท่านหลังจากที่ผ่านพ้นเดือนมีนาคมไปแล้วนั้น ดวงชะตาของท่านจะก้าวทับเงินล้าน ดวงจะหลุดพ้นจากหนี้สิน และความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งปัญหาหนักใจต่างๆ ที่เคยเผชิญมา สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคและความกังวลใจ จะค่อยๆคลี่คลายหายไป คุณจะพบว่าความพยายามและความอดทนที่ผ่านมาเริ่มเห็นผลที่จับต้องได้ ชีวิตเหมือนกำลังจะเดินทางออกจากอุโมงค์มืดมิดมาสู่แสงสว่างข้างหน้า เรื่องร้ายๆที่เคยทำให้หัวใจหม่นหมอง จะถูกแทนที่ด้วยข่าวดี และโอกาสใหม่ๆในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นและพลังแห่งบุญเก่าจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ดวงชะตาของคุณให้พลิกฟื้นจากความยากลำบาก หยิบจับอะไรก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เรื่องร้ายที่เคยทำให้หัวใจหม่นหมอง จะถูกแทนที่ด้วยข่าวดี และโอกาสใหม่ๆในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นและพลังแห่งบุญเก่าจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ดวงชะตาของคุณให้พลิกฟื้นจากความยากลำบาก หยิบจับอะไรก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ ช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปี 2025 นี้ ผลบุญที่ท่านได้สร้างสมมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะดลบันดาลให้ดวงชะตาราศีของคุณนั้น เคลื่อนย้ายเข้าสู่ฐานดวงโภคทรัพย์ ซึ่งเป็นฐานดวงแห่งดวงชะตาเงินดวงชะตาทอง ปัฏฐานดวงที่เด่นสุดๆ ทำให้ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะเฮงดวงจะปัง ดวงจะดีสุดๆในรอบ 15 ปีเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะมีเงินไหลมาเทมาจากการงานและธุรกิจที่ทำอยู่ จะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ ดวงชะตาจะมีแต่สิ่งดีๆและสิ่งเป็นมงคลเข้าหา วาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านและในค่ำคืน เพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือนท่าน ท่านจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ความรวยจะเข้ามาเคาะประตูหน้าบ้านของท่าน เพราะหมอดูดังหลายๆสำนัก ต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของชายราศีเมถุนปี 2025 นี้ ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะโดดเด่นสุดๆ เอาช้างมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างสมเอาไว้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาฟ้าจะเปิดทางรวย ทำให้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ให้ตัวของท่านนั้นสาธุการดังๆ เพราะเมื่อผ่านพ้นเดือนเมษายนนี้ไปแล้ว ตัวของท่านจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะชะตาชีวิตของท่านได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่า ดวงชะตาจะมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ดวงทางด้านการงานและดวงทางด้านการเงินจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก การงานจะราบรื่น การเงินจะคล่องตัว ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ รวมถึงสิ่งที่คิดที่ฝันไว้ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน เพราะดวงชะตาถึงคราวแล้วที่จะหลุดพ้นจากทุกปัญหา รวมถึงเรื่องทุกข์ใจต่างๆ ก็จะละลายหายสิ้นไป จากดวงชะตาที่ไม่ดีก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน จะพุ่งขึ้นอย่างหนักและจะก้าวกระโดด การเงินจะคล่องตัว มีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะดวงชะตาของท่านในปี 2025 นี้ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือน เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะถูกหวย 30 ล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ความทุกข์ยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ดวงชะตาพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เพราะหลังจากผ่านเดือนเมษายนนี้ไปแล้ว ดวงจะเฮง ดวงจะปัง ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเศรษฐีเงินล้านของชาวราศีเมถุน จะถูกเปิด ทำให้การงานการเงินราบรื่น ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ การค้าขายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงจะเฮงดวงจะโดดเด่นสุดๆ ดวงจะพุ่งแรง การเงินปังโชคลาภจะมาจัดเต็ม เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถึงคราวแล้วที่จะบอกลาความจนเสียที ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ความทุกข์ยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะบุญเก่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำชี้ทางประทานพร คนที่เกิดในราศีนี้ดวงชะตาในปี 2025 นี้ ถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะคนที่เกิดในราศีเมถุน เป็นคนที่มีดวงเด่นติดตัวมาตั้งแต่เกิด คือมีดวงแห่งโชคลาภ ดวงวาสนา ดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินทอง ทำให้เป็นคนที่มักจะมีแต่โชคลาภเข้าหา วาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เพราะหมอดูหลายๆสำนักต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาเงินดวงชะตาทอง จะดึงดูดสิ่งดีๆและสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหา อุปสรรคและปัญหาต่างๆ รวมไปถึงเรื่องทุกข์ใจต่างๆ ที่เคยถาโถมเข้ามา ในชีวิตก็จะละลายหายสิ้นไป หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะราบรื่นและประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาราบรื่นและสมหวังทุกประการ โชคลาภจะเข้าหาดวงชะตาจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงินและการงาน ดวงชะตาจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ดวงจะแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีจากดวงการเงินที่ติดขัดและฝืดเคือง ก็จะกลับมารุ่งเรืองมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านสร้างไว้แต่ชาติปางก่อนกำลังส่งผลกับตัวของท่านแล้ว ชีวิตของชาวราศีเมถุน เหมือนกับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เปรียบเสมือนกับชีวิตของท่านก่อนที่จะประสบผลสำเร็จ ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่พอผ่านพ้นไปได้ชีวิตก็พบเจอแต่ความสุขสบายและราบรื่น เพราะคนที่เกิดในราศีเมถุน เป็นคนที่ดวงแข็งตายยากสุดๆ ตกอับได้ก็ไม่นานสามารถตั้งหลักใหม่ได้อยู่เสมอ เพราะบุญกุศลที่ท่านได้สร้างมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำดวงชะตา ให้พบเจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย เหตุก็เพราะว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนนั้น ชอบเข้าวัดทำบุญ และชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำให้ผลบุญเหล่านั้น ส่งผลย้อนกลับมาหาท่าน ทำให้ตัวของท่านดวงชะตาเปิด ดวงการงานดวงการเงินเปิด ดวงเศรษฐีเปิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็เฮงก็ปังและง่ายไปหมด รวมถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อหวยลอตเตอรี่ ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงแม้ว่าตัวท่านเองจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะตกเป็นของท่านอยู่ดี เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมถุนทุกๆท่าน ที่จะได้หลุดพ้นจากความลำบากทั้งหลายทั้งปวง เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้ว ให้ตัวของท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐานเอา แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถป้ายแดง รวมไปถึงทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชาวราศีเมถุนทุกๆท่าน เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้ว ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเป็นบุญกุศลอย่างมาก ต่อตัวของท่านเอง แล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในอีก3วัน7วันข้างหน้า ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับความร่ำรวยกันได้เลย การทำบุญเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงชะตา ทำให้ชีวิตราบรื่นเจริญรุ่งเรืองและมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของกรรมหรือไม่ การทำความดีส่งผลดีต่อจิตใจและสังคมเสมอ ต่อไปนี้คือแนวทางการทำบุญที่ได้บุญกุศลมาก รวมถึงเคล็ดลับในการทำบุญให้เกิดผลสูงสุดการทำบุญสม่ำเสมอช่วยเสริมสร้างบารมี ทำให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่จำเป็นต้องทำบุญครั้งละมากๆ แต่ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทานทุกวันหรือการไหว้พระทุกเช้า และนี่คือเคล็ดลับการทำบุญเพื่อเสริมดวงให้ได้บุญกุศลมาก เคล็ดลับที่ 1 การทำบุญด้วยการให้ทาน การให้ทานเป็นบุญที่ทำได้ง่ายและส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นเช่น ถวายสังฆทาน ควรเลือกของที่พระสงฆ์ใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น อาหารแห้ง ยารักษาโรค หนังสือธรรมะ บริจาคเงินหรือสิ่งของให้ผู้ยากไร้ เช่น บริจาคให้เด็กกำพร้า คนชรา หรือผู้ที่ประสบภัย ให้อาหารสัตว์จรจัด เป็นการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ที่ไม่มีที่พึ่ง ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เช่น ให้ทุนการศึกษาเด็กขาดแคลน 2. การทำบุญด้วยการรักษาศีล ศีลบารมีการรักษาศีล เป็นการทำบุญที่ได้บุญสูงสุด เพราะเป็นการทำให้จิตใจสงบและไม่สร้างกรรมใหม่ รักษาศีลห้าเป็นประจำ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่เสพของมึนเมา รักษาศีลแปดหรือศีลอุโบสถในวันพระ เพื่อฝึกฝนตนเองให้มีจิตใจที่สงบและมีสมาธิ เคล็ดลับที่ 3 การทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ภาวนาบารมี การภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจให้สงบและมีสติ ส่งผลให้ชีวิตมีสติมากขึ้น สวดมนต์ทุกวันพระ เช่น บทสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 10-15 นาที เพื่อให้จิตใจสงบและเกิดปัญญา เคล็ดลับที่ 4 ทำบุญด้วยแรงกาย นอกจากจะบริจาคเงินแล้ว เรายังสามารถทำบุญด้วยแรงกายได้ เช่น ช่วยงานวัด เช่น กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำ หรือช่วยงานบุญอาสาสมัคร ช่วยเหลือสังคม เช่น สอนหนังสือเด็กด้อยโอกาส ช่วยเหลือผู้พิการ บริจาคโลหิต เป็นบุญที่ได้ช่วยชีวิตผู้อื่นได้โดยตรง เคล็ดลับที่ 5 ปล่อยสัตว์ให้คืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยนกส่งผลให้ชีวิตเป็นอิสระไม่ติดขัด ปล่อยปลาช่วยให้ชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคลาภ ไถ่ชีวิตโคกระบือให้ได้บุญมาก เพราะช่วยให้ชีวิตที่กำลังจะถูกฆ่า เมื่อสัตว์เหล่านั้นปลอดภัยแล้ว สัตว์เหล่านั้นจะนำสิ่งดีๆและความร่ำรวยกลับมาให้ และนี่คือเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุน เลขมงคลสำหรับชาวราศีเมถุนได้แก่ เลข 89 98 89 สุดท้ายนี้หากใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบ ขออำนวยอวยพรให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงและความสำเร็จในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ขอให้คุณมีทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำงานใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ